ผมเลยบอกว่าฝึก skill ปลูกผักแน่เนี่ย ผมจะบอกเจ้าฝึก skill ปลูกผักแน่พี่น้อง มันปลูกบ่ยากดอก และคนอาจจะไม่ค่อยนิยมนะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่เลย แต่ผมอยากบอกว่าการที่เราปลูกผักนะครับ ไว้กินเองเนี่ย ที่เราไม่ใช้สารเคมีได้เนี่ย มันจะยิ่งดีมาก แต่บางคนยังใช้ปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดนะครับ หรือฮอร์โมนต่างๆ ที่เป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ยังถือว่าดีนะครับ แต่สิ่งที่มันเลวร้ายเนี่ยเขาเรียกว่ายาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ที่เริ่มการปลูกพืชเนี่ย ฝึก skill นะครับ ให้การปลูกพืชเนี่ยให้เรียกว่าจะเป็นถั่วผักชีนะครับ หรืออะไรที่เราปลูกกินง่ายๆ อย่างเช่นต้นหอมนะครับ ต้นหอมเมืองเลยตอนนี้ก็ดีนะครับ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับ เพิ่งปักชำไปเนี่ยมันจะมีดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บดอกไปผัดนะ พี่น้องเห็นไหมนะครับ ผมอยากบอกว่าถ้าคุณฝึก skill นะครับ ทำให้คุณปลูกที่มันแบบว่า clean ที่สุด มันสิแบบว่ากินแบบ มันสิบ่ปวดหัว ผมว่ามันดีแล้วทุกคนก็คงสิฮู้นะครับ ว่าการปลูกผักกินเองที่ดีที่สุดคือการปลูกผักโดยตัวเองนะครับ ผมเนี่ยจะชอบสอนประจำเลย หรืออย่าว่าสอนดอก พาปลูกดีกว่า แนะนำดีกว่า เพราะว่าผมก็เคยปลูกในรูปแบบที่เรียกว่าใส่ปุ๋ยนะครับ เคมีนะครับ เมื่อ 6-7 ปีก่อนเนาะ มันก็ทำได้ มันก็ปลอดภัยเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็พัฒนาตัวเองฝึก skill ตัวเองนะครับ ให้ใช้นะครับ วัสดุโดยธรรมชาติ บางตัวเราต้องหมัก บางตัวเราต้องมีกรรมวิธีต่างๆ ผมก็จะถ่ายทอดความรู้ไป วันนี้หน้างานที่ผมจะมาพาทุกคนดูก็คือ ถั่วชนิดนี้นะครับ ถั่วชนิดนี้มันมีข้อดีจริงๆหลายอย่างนะครับ หลายคนอาจจะมองว่ามันไม่อร่อยจริงๆ มันก็อร่อยในแบบของมันนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ทุกเมนูเหมือนนะครับ ถั่วฝักยาวเลย แต่ตัวนี้ไม่ใช่ถั่วฝักยาว เขาเรียกว่าถั่วพุ่ม ข้อดีคือยังไง ข้อดีเนี่ยมันจะประหยัดเรื่องเวลาต่างๆได้หลายอย่างนะครับ แล้วที่ผมอยากปลูกตัวนี้ให้พี่น้องได้รับชมเนี่ย เพราะว่าการที่ปลูกพืชตัวนี้นะครับ สังเกตใบเขาไหมครับ มันไม่หงิก มันไม่งอ เห็นไหม ใบสวยนะครับ พืชตระกูลถั่วเนี่ยเป็นอะไรที่ปลูกง่าย เพราะว่าเขาหากินเนี่ยไนโตรเจนนะครับ ที่จะช่วยให้ใบเขียวได้ง่าย ทั้งในดินและในอากาศนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคุณสมบัติที่ช่วยปรับปรุงดินในตัวด้วย พี่น้องดู ถั่วฝักยาวบางครั้งนะครับ ปลูกไปนิดหน่อยใบหงิกใบงอนะฮะ แล้วทนโรคทนแมลงนะฮะ ใบหนาสะสม อันนี้เก็บกินเป็นประจำนะครับ เราก็มีพืชอินทรีย์นะครับ หรือว่าพืชที่เราปลูกเองเนี่ยไว้กินแบบง่ายๆ ผมว่าผมปลูก 6 ต้นเนี่ย ผมมีกินได้แบบหลายเดือนเลยนะ รวมไปถึงกินแต่ผมไม่พอนะครับ ผมเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ เอาไปผัดเอาไปตำได้อีก ถั่วฝักยาวที่เป็นสีแบบนี้นะครับ หนึ่ง สีสันจะสวยงาม โดดเด่นมากกว่าสีเขียว ถึงผมในใจผมนะ ผมว่าสีม่วงเนี่ยเวลาที่เรากินเนี่ยมันสิหยาบกว่า มันสิบ่ได้พลอยอย่างสีเขียว ถ้าเอาตามความรู้สึกผมบ่ว่าจะเป็นถั่วพู ถั่วอันนี้ก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมว่าสารสีม่วงนะครับ คุณกินผักให้ครบทุกสี สีเขียว สีเหลือง สีม่วงก็แล้วแต่ อย่างเช่นสีม่วงเนี่ยมันมีสารแอนโทไซยานินนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดผิดพูดถูกนะ แต่มันคือสารที่เรียกว่าช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับ พวกก่อเซลล์มะเร็งมันจะมีตึ๊ดๆๆๆวิตามิน A วิตามิน C อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณไปลองไป search ดูได้ แต่ที่ผมจับใจความมาที่จะมาเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ยคือ ผักสีเขียวก็มีประโยชน์มากอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราได้กินสีม่วงบ้าง สีเหลืองบ้างเนี่ยมันจะครบนะครับทำให้สุขภาพเราดี ร่างกายเราได้รับสารอาหารที่ครบ ร่างกายเราก็จะดีขึ้น นอนหลับดีขึ้นนะครับ ระบบขับถ่ายหรือระบบหายใจอะไรเงี้ยมันก็จะดีนะ แต่แล้วที่สุดนะครับ จะผักชนิดไหน คุณลองฝึกปลูกเองบ้าง ค่อยๆปลูก ค่อยๆทำนะฮะการปลูกของผมผมก็ใช้แค่มูลสัตว์ผสมในดินนะครับ แล้วดินมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าผมไม่ใช้ปุ๋ยเคมี ทีนี้ผมก็ใส่ แต่ก็ยังต้องใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกทุกรอบในการปลูกพืช เพราะว่ามันจะงามง่าย แล้วการใส่มันจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับ แล้วคุณมีพวกสังเคราะห์แสงอะไรฮอร์โมนอะไรที่คุณมีแบบบ้านๆเนี่ย ขอแต่ดินคุณดีแล้ว ให้มันเสริมนิดหน่อย มันก็ได้กินนะครับ แล้วผมไม่พอเนาะ ผมปลูก6ต้นเนี่ยได้กินเป็นประจำผมมีผักชีกินอีกเป็นประจำนะครับ เอาไปให้ร้านก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ได้เป็นประจำ อันนี้คือข้อดีของการปลูกพืชนะครับ จะเป็นอินทรีย์หรือไม่อินทรีย์ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าปลูกกินเองเนี่ย มันชัวร์ในเรื่องของยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง เพราะว่าคนที่ปลูกขายเขาต้องการความสวยงาม ต้องเข้าใจเขาด้วยมันเขาขายบ่ได้ ผู้ใดสิซื้อของเขาผักมีแต่หูเสียครับไผสิซื้อผักมันต้องยาวมันต้องสวยหรูสวยเก๋เท่ทนถูก แพงกับบ่ซื้อแม่นบ่ กลายเป็นว่าบีบบังคับให้เขาใช้ยาต่างๆ เอา ลองเขาไปขายสิเขาปลูกน้อยๆแพงๆเหมือนผักอินทรีย์เนี่ยมันบ่ได้ เขาอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องใช้คุณก็ต้องยอมกินไป ผมเลยบอกว่าฝึก skill ปลูกผักแน่เนี่ยผมจะบอกเจ้าฝึก skill ปลูกผักแน่พี่น้อง มันปลูกบ่ยากดอกแรกๆมันก็บ่งามปลูกไปบัวมันงามเอง อยากสิบอกสักนี่แหละนะครับมื้อนี้ก็พาทุกคนมาดูนะครับ แปลงถั่วตรงนี้และอีกหนึ่งข้อนะครับเอาเสริมไอ้สำหรับถั่วพูหน่อยถ้าถั่วฝักยาวเนี่ยเราต้องทำค้างนะครับและอายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยมันต้องหลังปลูกประมาณ 2-3 เดือนมันถึงจะเริ่มเก็บเกี่ยวแต่ตัวนี้นะครับปลูกประมาณ40ถึง60 40 ถึง60 วันเนี่ยเริ่มได้เก็บเกี่ยวแล้ว
ถั่วอะไรนะ
ถั่วพุ่มครับถั่วพุ่มว่าผิดนะครับมือกล้องตากล้องบอกว่าถั่วอะไรนะโอเคแสดงว่าผมว่าผิดนะครับผมก็ปลูกหลายโตบางครั้งก็เฮ็ดบักม่วงบอกว่าเมลอนนะครับเฮ็ดบักน้าบอกว่าไออันนั้นอันนี้บักม่วงเว้ามั่วไปเบิดนะพี่น้องบางทีว่าบางพริกเป็นมะเขือเทศนะครับต้องขอโทษขออภัยบางทีผมก็เว้าไปเลยสื่อสารไปเลยนะครับไม่ได้ตัดต่ออย่างหลายก็อยากเว้าแล้วก็อยาก แนะนำให้คนปลูกผักกินเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็พาทุกคนมาดูพืชตัวนี้นะครับ ปลูก 6 ต้น พื้นที่น้อยๆนะครับ คนที่ไม่อยากมีไม้ไผ่ไม้ค้าง ถั่วตัวนี้นะครับ ก็ดีเหมือนกัน ก็มีสรรพคุณนะครับ ดีเหมือนกัน กินดีๆ ปลูกดีๆ แบบไม่ใช้สารเคมี มันก็แซ่บเหมือนกันนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ได้เจอกันแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เจอกันใหม่ครั้งต่อไป ผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่าย ทำให้ง่าย ชีวิตต้องไม่ยาก ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ มือกล้องตาเขียวแล้วครับ